สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ค่ะ แอดก็มีแนวทางดีๆเนาะมาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆกันเช่นเคยเลย โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลของเราจะออกผล ก็ในคลิปนี้ค่ะนะคะ ก็จะมีแนวทางของข้าวปั้นที่ เอฟ ซี ถามหากันมาเนาะ แล้วก็ยังมีเด่นล่างของเจ้าสัวพันล้านด้วยของแอดนิวตันกิ่งขนมปักกิ่งนะคะ แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันเนาะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูแนวทางเลขดับกันก่อนเลยนะคะ พอดีแอดเห็น เอฟ ซี ถามหากันมาของทีมงานกลุ่มหวยลิขิตฟ้า แนวทางงวดก่อนค่ะ ดับล่างให้เลขแปด ก็ถือว่าผ่านนะคะ สลากออกหนึ่งห้า ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ดับขาดล่างก็ให้เลขเดิมเลยคือเลขแปดนะคะ ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะดับผ่านไหม ยังไงก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากทีมงานกลุ่มหวยลิขิตฟ้าด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของเจ้าสัวพันล้าน วี ไอ พี แนวทางเลขเด่นนะคะที่ เอฟ ซี ถามหากันมาเหมือนกันเนาะ แนวทางงวดที่แล้วเด่นล่างให้มาสี่ตัวนะคะ เลขหนึ่งก็เข้าไปเนาะ สลากออกหนึ่งห้า แนวทางงวดนี้ค่ะ เด่นล่างของเจ้าสัวพันล้าน ให้มาสี่ตัวเหมือนกันก็มีเลขหนึ่ง เลขสี่ เลขหก แล้วก็เลขแปดนะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้เนาะ เลขล่างจะมีหนึ่งในสี่ตัวนี้หรือเปล่า ยังไงก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเจ้าสัวพันล้าน วี ไอ พี ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ หลักสิบล่างนะคะ ของอาจารย์เอกสิทธิ์ แนวทางงวดนี้ก็ให้เลขสอง เลขแปด แล้วก็เลขสี่นะคะ เลขแปดกับเลขสี่ก็ตรงกับของเจ้าสัวพันล้านเลยเนาะ ยังไงใครชื่นชอบของอาจารย์เอกสิทธิ์ก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ คู่โต๊ะสามตัวบนจะเป็นของแอดข้าวปั้นนะคะ ก็ เอฟ ซี ถามหากันมาหลายคนอยู่เหมือนกัน แอดก็นำข้อมูลดีๆมาฝากแล้ว ยังไงก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลกันได้นะคะ ตัวเลขอาจจะเยอะนิดนึง แอดอาจจะไม่ได้อธิบายทั้งหมดเนาะ ก็ขอบคุณนะคะของข้าวปั้นด้วยสำหรับคู่โต๊ะสามตัวบนแนวทางงวดนี้ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของแอดมาลีเด่นล่าง ตัวเจาะแนวทางงวดนี้ก็จะมี เจ็ดสี่ เจ็ดสอง สี่เก้า เก้าสอง สี่หนึ่ง แล้วก็หนึ่งสองนะคะ ก็อันนี้จะเป็นของแอดมาลีเนาะ ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอดมาลีด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของโค้งสุดท้าย ก็อันนี้เป็นสูตรหนึ่งนะคะ ตัวเน้นสูตรหนึ่งก็ได้แก่เลขสองแปด แล้วก็สามเจ็ดนะคะ เน้นคู่รองก็จะมีสี่หนึ่ง สามหนึ่ง ห้าเจ็ด สามเก้า แล้วก็ศูนย์สองนะคะ ต่อมาค่ะ โค้งสุดท้ายจะเป็นสูตรสอง เลขเน้นของเขาก็คือหกสอง แล้วก็แปดหนึ่งเนาะ ส่วนเจาะคู่รองก็จะมีหกสาม สองหนึ่ง แปดสี่ สองเจ็ด แล้วก็สี่สองนะคะ ใครชื่นชอบของโค้งสุดท้ายก็ลองมาแคปเก็บเป็นข้อมูลกันได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากโค้งสุดท้ายด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของคู่โต๊ดบน แนวทางงวดนี้ให้มาสองคู่ชุดเหมือนเดิมนะคะ คือสี่หนึ่งกับสี่เก้าเนาะ เขาก็เน้นไปที่เลขสี่นะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากคู่โต๊ดบนด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของเงินเทวดา แนวทางงวดนี้ค่ะ เด่นบนของเขาให้เลขหกนะคะ ตัวเจาะเด่นก็จะมี ห้า สาม หก สาม หก สาม ห้า แล้วก็หก ห้า นะคะ ตัวเจาะเลขรองสามตัวก็คือ สาม หก เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า หก เจ็ด ห้า หก เก้า นะคะ ต่อมาค่ะ แนวทางเลขล่าง เลขเด่นให้เลขสี่ ตัวเจาะเด่นก็คือ สี่ เจ็ด กับ สี่ แปด เนาะ ต่อมาค่ะ ตัวกันนะคะ สองตัวบนล่างก็คือ ศูนย์ เจ็ด สอง หก หก เจ็ด หก เก้า แล้วก็ เก้า สาม นะคะ ก็ของเงินเทวดาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ใครชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเงินเทวดาด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของแนวทางแอดนิวตัน แนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขานะคะ ได้แก่เลขเจ็ด เลขศูนย์ เลขสอง ตัวเจาะค่ะ จะมี สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด สอง เก้า แล้วก็แถมคือ ศูนย์ เจ็ด นะคะ ตัวเจาะเน้นก็คือ ศูนย์ สอง หก สอง หก ศูนย์ หก แล้วก็ ศูนย์ สอง นะคะ ก็ตัวเด่นสุดของเขาก็คือเลขสองกับเลขหกเนาะ ต่อมาจะเป็นตัวเจาะเลขหกนะคะ จะมี หก สี่ หก ห้า หก เจ็ด หก แปด แล้วก็ หก เก้า นะคะ ที่เหลือก็จะเหมือนกับข้อมูลชุดแรกเลย ไม่รู้ว่ามีใครตามหาของแอดนิวตันอยู่หรือเปล่า แอดก็นำมาฝากแล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอดนิวตันด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของคนสุราษฎร์ แนวทางงวดนี้เจาะเลขสามตัวค่ะ จะมี ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ ห้า สาม แล้วก็ ศูนย์ ห้า สี่ นะคะ สองตัวเลขบนก็คือ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม แล้วก็ ห้า สี่ สองตัวเลขล่างค่ะ จะมี แปด สี่ แปด ห้า แปด หก แล้วก็ แปด เจ็ด นะคะ ก็เลขล่างเน้นไปที่เลขแปดเนาะ เลขบนเน้นไปที่เลขห้านะคะ ใครชื่นชอบของคนสุราษฎร์อยู่ก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของกิ่งขนมปักกิ่ง แนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นของเขาให้เลขหก เลขรองคือเลขเจ็ดนะคะ เจาะเลขสองตัวเลขบนล่างก็คือ หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง แล้วก็ เจ็ด สาม นะคะ เจาะเลขสามตัวเลขบนก็จะมี ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ หก สอง ศูนย์ หก สาม แปด หก ศูนย์ แปด หก หนึ่ง แปด หก สอง แปด หก สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด สาม แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง แล้วก็ แปด เจ็ด สาม นะคะ ก็ของกิ่งขนมปักกิ่งก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นเด่นบนนะคะ ของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพ แนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นบนให้เลขห้ากับเลขหก ตัวเจาะก็จะมี ห้า ศูนย์ ห้า สอง ห้า สาม หก ศู นย์ หกสอง แล้วก็หกสามนะคะ เจาะเลขสามตัวก็จะมี ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดสอง ห้าเจ็ดสาม หกเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดสอง แล้วก็หกเจ็ดสาม ห้าแปดศูนย์ ห้าแปดสอง ห้าแปดสาม หกแปดศูนย์ หกแปดสอง แล้วก็หกแปดสามด้วยกันนะคะ ก็ส่วนเด่นล่างแอดได้อัปโหลดไปแล้วคลิปที่แล้วเนาะ ใครอยากรับชมเพิ่มเติมก็สามารถคลิกรับชมได้ที่ทางช่องของเราเลย ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเทพบรรลือสูตรขั้นเทพด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้เนาะ ก็พรุ่งนี้แล้วนะคะ แอดก็ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆมีโชคมีลาภนะคะ ถูกหวยรางวัลใหญ่รางวัลโตกันทุกๆงวดเลย กราบขอบพระคุณค่ะ